จากกรณีที่จังหวัดสงขลาถูกคลื่นลมแรงพัดกระหน่ำกัดเซาะชายฝั่งอยู่ตลอดเวลาสร้างความเสียหายให้กับพื้นที่บริเวณชายหาดของจังหวัดสงขลาโดยเฉพาะที่บริเวณชายฝั่งปลายกำแพงป้องกันการกัดเซาะชายฝั่งบ้านทุ่งใหญ่หมู่ที่สามตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลาที่ไม่มีการก่อสร้างคลื่นได้กัดเซาะชายฝั่งเข้ามาจนถึงบริเวณแนวสนชายหาดทำให้ต้นสนทั้งขนาดใหญ่และขนาดเล็กล้มระเนระนาดไปแล้วเจ็ดต้นภายในเวลาสองวันนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยลงพื้นที่เพื่อสำรวจบริเวณชายหาดที่ถูกคลื่นกัดเซาะจนทำให้ต้นสนขนาดใหญ่ริมทะเลโค่นล้มได้รับความเสียหายบริเวณบ้านทุ่งใหญ่หมู่ที่สามตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลาโดยมีนายชัยพรนิยมแก้วนายอำเภอเมืองสงขลาพร้อมด้วยนายเอกชัยสิริพันธ์รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาร่วมลงพื้นที่ตรวจสอบในวันนี้ด้านนายนิพนธ์บุญญามณีรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงมหาดไทยกล่าวว่าวันนี้ได้ลงพื้นที่ที่ถูกคลื่นซัดชายฝั่งบริเวณตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลาพร้อมด้วยนายอำเภอและสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาซึ่งได้นำดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบเนื่องจากมรสุมคลื่นลมแรงโดยบริเวณนี้จะเจอกับสถานการณ์อย่างนี้ทุกปีมีการกัดเซาะชายฝั่งเป็นเหตุให้ต้นสนซึ่งมีอายุกว่า ห้าสิบถึงเจ็ดสิบ ปีได้รับผลกระทบล้มเป็นแนวอย่างนี้ดังนั้นในระยะอันใกล้นี้จะเชิญหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องจะเรียนกับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลาเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาพูดคุยกันหามาตรการในการแก้ไขปัญหาคลื่นกัดเซาะชายฝั่งว่าจะมีมาตรการแก้ไขอย่างถาวรอย่างไร
วันนี้ก็ถือว่าได้ลงมาดูพื้นที่ นะครับสถานที่ที่คลื่นกัดเซาะชายฝั่ง ในบริเวณตำบลเขารูปช้างอำเภอเมืองสงขลานะครับซึ่งวันนี้ท่านนายอำเภอและท่านสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับได้นำมาดูพื้นที่ที่ได้รับผลกระทบจาก มรสุมนะครับซึ่ง พื้นที่บริเวณนี้เนี่ยจะเจอกับสถานการณ์ อย่างนี้ทุกปีแล้วมีการกัดเซาะชายฝั่ง เป็นเหตุให้ต้นสนเนี่ยซึ่งมีอายุห้าสิบปีเจ็ดสิบปีเนี่ย ได้รับผลกระทบล้มเป็นแนวอย่างนี้มาทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นผมคิดว่า ในระยะ ใกล้ๆนี้จะเชิญส่วนราชการที่เกี่ยวข้องนะครับจะเรียนกับผู้ว่าราชการจังหวัด จะเชิญหน่วยงานที่เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นกรมเจ้าท่า ไม่ว่าจะเป็นผู้แทน กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติสิ่งแวดล้อมหรือว่ากรมโยธาธิการและผังเมืองนะครับของกระทรวงมหาดไทยหรือว่าของปภนะครับจะได้มาพูดคุยกัน หามาตรการ ในการที่จะแก้ไขปัญหา คลื่นกัดเซาะชายฝั่งอย่างนี้ จะแก้กันอย่างถาวรอย่างไร นะครับไม่อย่างนั้นเนี่ย ต้นสน ที่เป็นธรรมชาติ อันสวยงามที่เนี่ยก็จะ ถูกกระทบอย่างนี้ตลอดไปเราจะหามาตรการและก็ทำความเข้าใจกับชุมชนอย่างไร ในการที่จะได้ช่วยกันดูแลสิ่งเหล่านี้รักษาสิ่งเหล่านี้รักษาธรรมชาติไว้แต่ว่าสิ่งใหม่ที่ทำก็ไม่ให้กระทบกับธรรมชาติมากนักนะครับอันนี้ก็จะดำเนินการต่อไปก็จะขับเคลื่อนโครงการนี้ผ่านโครงการ ขับเคลื่อนไทยไปด้วยกันนะครับซึ่งก็ถือว่าจะเป็นกลไกหนึ่งในการที่จะแก้ปัญหานี้ให้ได้อย่างยั่งยืนครับ
เบื้องต้นระยะสั้นแก้ปัญหายังไงก่อนไหมคะท่าน
ผมคิดว่าระยะสั้นเนี่ยเท่าที่ดูเนี่ยต้องลองดูว่า หน่วยงานเดิมซึ่งทราบว่ามีงบประมาณอยู่แล้ว แต่ว่าทำความเข้าใจกับชุมชนยังไม่เรียบร้อยที่จริงทราบว่ากรมเจ้าท่าเนี่ยมีงบประมาณอยู่ก้อนหนึ่งแต่ว่า เอ่อเกิดอะไรขึ้นผมไม่ทราบนะครับเดี๋ยวจะได้ลองดูว่าจะแก้ไขอย่างไรไม่ให้ชายหาดบริเวณนี้เนี่ยได้รับผลกระทบนะครับก็จะเชิญทุกฝ่ายมาร่วมหารืออีกครั้งหนึ่งเร็วๆนี้นะครับ ก็ก็วันนี้ก็ได้หารือกับท่านนายอำเภอเป็นเบื้องต้นแล้วนะครับ